พรรคพวกของเราโดนคนพวกนี้ฆ่าตายไปค่ะ อาณาจักรเจเรเนต ไอ้เจ้าประเทศนั่น ตอนที่ 11 พร้อมฆ่า ฉันจะจัดการพวกมันเอง ไอ้ครึ่งสัตว์โสโครกเอ้ย คุณโทยะรีบขับรถม้าไปเร็วค่ะ พาชาไปที่เมือง ฉันจะปล่อยให้เธอมาตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ ไม่นะ พวกเราจะทิ้งอาไว้ที่นี่ได้ยังไง ไร้สาระนะจะไม่มีใครหนีรอดไปได้ทั้งนั้น เอ๊ะ ก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าต้องการอะไรจากเด็กพวกนี้ แต่ถ้าพวกแกไม่ถอยไปแล้วก็ แกน่ะของจริงสินะ แต่พวกข้าจะละทิ้งภารกิจไม่ได้ คุณโทยะคนพวกนี้เป็นหน่วยชั้นยอดของทางอาณาจักร ถึงตายก็ไม่ยอมหรอกค่ะ เอ๊ะ skill ดาบ งั้นเหรอ เจ้าพวกนี้ต่างจากนักเลงที่เราเจอในเมือง ถ้าออมมือได้โดนฆ่าแน่ เราเข้าใจว่าคนเราล้วนต้องตาย โดนฟาดฟันด้วยคมดาบ โดนแผดเผาด้วยเพลิงเวท เดี๋ยว รอก่อนโคคุโย เออม้าศึกเหรอ จับม้านั่นไปด้วย อาณาจักรเจเนเรตอัญเชิญเรามายังโลกใบนี้ ไม่สิ เราเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วเพื่อวันนี้ วันที่จะฆ่าคน วันที่จะกวัดแกว่งดาบในโลกใบนี้นะ เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า นี่ข้าดูมันผิดไปหรือ หัวหน้า <sighs> บูส อะไรนะ ไวมาก <sighs> หยุดอยู่ตรงนั้น จะเชื่ออะไรเนี่ย อย่างที่เห็นกูไม่ใช่สวะอย่างพวกที่มึงฆ่าไปหรอกไฟ มาตกลงกันไหมล่ะ คุยกับเจ้าพวกนี้ไปก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ หุบปากซะอีนี่ หยุดนะ ถ้ามึงปล่อยพวกกูไป กูจะยอมปล่อยตัวอีดอกนี่ให้ ทีนี้ก็ทิ้งดาบซะ คุณโทยะ โยนทิ้งไปจริงๆด้วยสินะ ต้องขอขอบใจ ช่วยเบาแรงได้เยอะเลย พอไม่มีดาบแล้ว มึงจะไปทำอะไรได้ ตัดอากาศ เฮ้ย มันใช้เวทโจมตีได้ด้วย อย่าให้ภายนอกของฉันหลอกเอาสิ ฉันไม่ได้เด็กขนาดนั้นหรอกนะ อย่า เฮ้อ ฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ แค่ถลอกนิดหน่อยเองนะ ขอโทษด้วยนะคะฉันมีแค่เจ้านี่ ท่านโทยะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะที่ทำให้ท่านเข้ามาพัวพันไปด้วย ฝนไม่ซาลงเลย ทำไมเราถึงต้องมาที่โลกนี้กันนะถ้าเป็นในนิยายพอมีใครสักคนโดนส่งมาต่างโลกก็มักจะมีพระเจ้าปรากฏขึ้นตรงหน้าและสอนว่าต้องทำอะไรเสมอแต่กับเรา ให้ฉันดูแผลหน่อยสิ เอ๊ะ ฟื้นฟูขั้นสูง เหลือเชื่อความเจ็บมัน ยืนไหวหรือเปล่า ค่ะ จะปล่อยศพพวกนี้ไว้แบบนี้ไม่ได้ต้องขอยืมแรงอีกครั้งทีนะเข้าใจแล้วค่ะ ฝนเกือบหยุดแล้ว ใกล้ถึงเมืองแล้วล่ะในที่สุดเราก็จะได้พบกับท่านนาทาเลียแล้วสินะคะ คือเรื่องนั้นตอนหัวค่ำประตูเมืองจะปิดนะหยุดพักแถวนี้แล้วค่อยเข้าเมืองแต่เช้ากันเถอะ งั้นเหรอคะแย่จัง ทำอย่างที่ท่านโทยะบอกเถอะค่ะ ตรงนี้น่าจะได้นะ จะปล่อยให้นอนกันข้างนอกไม่ได้ด้วยสิรถมามันก็แค่ไปด้วย ช่วยไม่ได้แฮะ อยากให้สัญญาอะไรกับฉันอย่างหนึ่งนะ เรื่องความสามารถที่ฉันใช้ช่องเก็บของได้ช่วยเก็บเป็นความลับจะได้หรือเปล่า พวกเราสัญญาค่ะ ดีละงั้นก็ เจ้านี่เป็นไงเต็นท์ เอ๋ก็แค่เต็นท์ธรรมดาเองนี่นา ลองเข้าไปดูข้างในสิ ว้าวโกหกนะ กว้างได้ขนาดนี้เชียว หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เวทที่มีไอเทมแบบนี้ได้ท่านโทยะเนี่ย ขออภัยด้วยค่ะทั้งที่สัญญาว่าจะไม่ถามอะไรแล้วแท้ๆช่วยได้เยอะเลยล่ะถ้างั้น มาทานมื้อเย็นกันดีไหม คือฉันเตรียมมาแค่ของที่ทำง่ายๆนะก็เลย แค่ได้ทานอะไรอุ่นๆก็พอแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เตรียมชุดไว้ให้เปลี่ยนแล้วด้วย ค่ะ ไม่ได้กินแบบนี้มากี่วันแล้วกันนะ ขอขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับอาหารมื้อนี้ ก็อยากจะลองบ่นอยู่หรอกนะแต่ว่า ทั้งสองคนใช้เต็นท์กันได้เลยนะเฮ้แล้วท่านโทยะล่ะคะ เต็นท์นี่มีผลทำให้ monster ไม่เข้าใกล้อยู่แต่ถึงงั้นเราก็ยังต้องมีคนเฝ้ายามอยู่ดี จะให้ไปนอนกับสาวๆที่ไม่รู้จักก็ไม่ได้ด้วยแล้วนะ ท่านโทยะเนี่ยใจดีจังนะคะว่าไหม ค่ะแถมยังแข็งแกร่งสุดๆเลยด้วย พอนึกถึงตอนที่คุณโทยะสู้ทีไรก็ทำเอาแฉะไปหมดเลยล่ะค่ะ What? อะไรแฉะนะ โธ่ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญที่ได้พบกับท่านนาทาเลียแล้วนะคะ แต่ขนาดฉันเองพอนึกถึงภาพอันองอาจของท่านโทยะขึ้นมาก็ เอ๊ะอะไรเหรอคะ เปล่าค่ะ ท่านโทยะ เหนื่อยอย่างที่คิดเลยนะ ก็อยากจะถามเรื่องของสองคนนั้นอยู่หรอก แต่น่าจะโดนล้วงเองนี่สิ นะโคคุโย นี่ฉันมาถึงจุดที่กลับบ้านไม่ได้อีกแล้วหรือเปล่านะ แน่นอนว่าเรื่องที่รอเราอยู่ก็ พร้อมนะ ค่ะ ปล่อยให้ฉันจัดการเองณเมืองเฟนดิ อ้าวโทยารถม้าน่ะมันอะไรกันน่ะ คือเรื่องนั้นน่ะตอนที่ผมกำลังกลับเมืองก็เจอเด็กพวกนี้อยู่ในป่าเข้า เหมือนว่าจะโดนโจรปล้นน่ะหมาพวกเขาก็โดนขโมยไป ผมก็เลยให้ม้าผมช่วยลากกลับมาน่ะ สองคนนี้ไม่มีการ์ดยืนยันตัวตนเราก็เลยบอกให้เล่นละครตบตายาม ลำบากแย่เลยนะ แต่ยังไงก็ต้องขอยืนยันหน่อยนะ มันเป็นงานน่ะ พวกโจรปล้นของอันแสนล้ำค่าของฉันไปหมดแล้วทว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฟ้าหลังฝนนั้นย่อมงดงามเสมอจริงๆ ฉันดูละครมาเยอะเลยล่ะค่ะ ของถนัดเลย แบบนี้เองเหรอ เดี๋ยวก่อนนางหนู คงจะลำบากมามากสินะ สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีสินะ <laughs> งั้นก็ให้เราผ่านไปได้หรือเปล่า โอ้ ช่วยดูพวกนางหนูด้วยนะ นาตาเลีย อยู่หรือเปล่า อะไร โทยะเหรอ เมื่อวานฉันรอนายจนลากเน่าเลยนะยะ อะไร อย่าบอกนะว่าตกหลุมรักฉันแล้วนะ พาแขกมาหาต่างหากเล่า แขกเหรอ โอ้ พวกเธอคือ ไรนะพวกอันตรายเหรอ อย่างน้อยก็ขอสมุดเวท คุณยายนาตาเลีย หล่อนเรียกใครว่ายายกันยะ เอ๊ะ หรือว่าพวกเธอจะเป็น อาทูเลียกับชาลอต โตขึ้นเยอะจนจำแทบไม่ได้เลยนะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ท่านนาตาเลีย ไซยังไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดเดียว นี่หล่อนหมายความว่าไงฮะ นาตาเลียผู้น่าสงสาร